ธนาคารขยะต้นแบบ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บ้านน้ำยนพัฒนา ตำบลร่มเย็น การขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ ปัจจัยสู่ความสำเร็จ 1. นโยบายระดับประเทศ ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และนโยบายผู้บริหารอบต.ร่มเย็น 2. ผู้นำชุมชนที่มีวิสัยทัศน์ ให้ความสนใจ ตั้งใจ และให้ความร่วมมือ 3. แรงจูงใจ การจัดแข่งขันประกวดโครงการชุมชนรถเปลี่ยนโลกของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์แห่งประเทศไทย 4. การสนับสนุนงบประมาณจากอบต.ร่มเย็น ได้แก่ ตะข่ายไนลอนคัดแยกขยะ ให้แก่ทุกครัวเรือน 90 ครัวเรือน และวัสดุอุปกรณ์ การให้ทุนรับซื้อขยะรีไซเคิล การประกวดครัวเรือนดีเด่นคัดแยกขยะรีไซเคิล กลวิธีการขับเคลื่อน การประชุมชี้แจงทำความเข้าใจผู้นำชุมชนสร้างความเข้าใจในกระบวนการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกลุ่มคณะกรรมการหมู่บ้าน การวางแผนงานร่วมกันและแต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายต่างๆ จัดอบรมให้ความรู้แกนนำทุกครัวเรือน 90 ครัวเรือน ให้มีความรู้ความเข้าใจในการเข้ามามีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะรีไซเคิล การรับสมัครสมาชิกธนาคารขยะ ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนคัดแยกขยะรีไซเคิล การรับซื้อขยะรีไซเคิลแต่ละเดือนโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ขยะรีไซเคิลแลกไข่ การประชุมติดตามการดำเนินงานในแต่ละเดือน การจัดสวัสดิการให้ในชุมชน ได้แก่การใช้ผลกำไรจากการรับซื้อขยะ สมทบกับเงินกองทุนหมู่บ้าน จัดหาผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 65 คน ประโยชน์ที่ชุมชนอบท.ได้รับ ประโยชน์ที่อบท.ได้รับ 1. ปริมาณขยะในบ่อขยะลดลง 2. จำนวนครั้งที่ได้เก็บขยะจากอาทิตย์ละ 2 ครั้งลดเป็นอาทิตย์ละ 1 ครั้ง ประโยชน์ที่ชุมชนได้รับชุมชนสะอาด มีรายได้ มีสวัสดิการให้ชุมชน การขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน กลไกการขับเคลื่อน กระบวนการมีส่วนร่วมอันได้แก่ การวางแผนงาน การดำเนินงาน การติดตาม และการรับผลประโยชน์ วิธีการ 1. การจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนในหมู่บ้านเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน ร่วมวางแผนงาน การมอบหมายงานในหน้าที่ การดำเนินงาน การติดตามและการรับผลประโยชน์ จัดอบรมให้ความรู้แก่ครัวเรือนทุกครัวเรือนในกระบวนการคัดแยกขยะ การศึกษาดูงานบ้านโป่งศรีนคร อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย การศึกษาดูงานเทศบาลตำบลแม่ใจ จังหวัดพะเยา การบริหารจัดการขยะ ภาคีเครือข่าย สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และบริษัทโตโยต้าแห่งประเทศไทยจำกัด ในการจัดการประกวดชุมชนลดเปลี่ยนโลก ภาคีเครือข่ายเทศบาลตำบลแม่ใจ บ้านโป่งศรีนคร อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย บ้านปางถ้ำ เป็นหมู่บ้านเครือข่ายในการขยายองค์ความรู้การบริหารจัดการขยะไปยังบ้านปางถ้ำ
ปัญหาขยะเป็นปัญหาทั้งในระดับโลกและประเทศไทย ทั้งนี้จังหวัดพะเยา มียุทธศาสตร์การบริหารจัดการขยะ โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม คัดแยกขยะต้นทาง โดยให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกแห่ง ทุกหมู่บ้าน ร่วมมือกันบริหารจัดการขยะต้นทาง ในรูปแบบของการจัดตั้งธนาคารขยะ ซึ่งทางอำเภอเชียงคำได้ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน จัดตั้งธนาคารขยะ โดยให้มีการคัดเลือกธนาคารขยะต้นแบบของระดับอำเภอ ทั้งนี้คณะกรรมการในระดับอำเภอได้คัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบระดับอำเภอ โดยคัดเลือกบ้านน้ำยนต์พัฒนาหมู่ที่ 19 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ เพื่อให้ทุกหมู่บ้านในอำเภอเชียงคำได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการบริหารจัดการรูปแบบธนาคารขยะ เพื่อลดปัญหาขยะในแต่ละหมู่บ้าน
สภาพปัญหาบ่อขยะใกล้เต็มเนื่องจากไม่มีการคัดแยกขยะจากต้นทาง ประชาชนส่วนใหญ่ทิ้งขยะในถังขยะ ประชาชนยังมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะน้อย การแก้ไขปัญหาองค์การบริหารส่วนตำบลร่มเย็นได้คัดเลือกบ้านน้ำยวนพัฒนาหมู่ที่ 19 เป็นชุมชนต้นแบบคัดแยกขยะทุกครัวเรือนตั้งแต่ปี 2566 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลร่มเย็นได้จัดอบรมให้ความรู้คัดแยกขยะทุกครัวเรือน มอบถุงตาข่ายไนล่อน แยกขยะรีไซเคิลให้ทุกครัวเรือน และศึกษาดูงานพัฒนาศักยภาพ จัดการขยะ การขยายผล ในปี 2567 ได้ขยายผล จัดตั้งธนาคารขยะไปยังบ้านปางถ้ำหมู่ที่ 9 มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินการธนาคารขยะจากบ้านน้ำยวนพัฒนาหมู่ที่ 19